สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องเจไดช่องแม่เจไดพากินฮ่าฮ่ากสิมาชวนกินข้าวอีกเด้อค่ะมื้อนี้กับข้าวของเฮาก็มีเนาะค่ะ นี่ กุ้งย่างเกลือค่ะพี่น้องกุ้งย่างเกลือ อันนี้เนี่ยเด้อค่ะ จะกุ้งย่างเกลือแล้วก็ เป็ดพะโล้เด้อค่ะเป็ดพะโล้สดน้ำ แล้วก็ผักเด้อค่ะ ผักตะกร้าหนึ่ง มาค่ะบ่เว้าพร่ำทำเพลงมาค่ะบัดนี้ มา กินกันค่ะ
โอ้ยไม่ใช่
ข้าว อันนี้อันไหนเอาลูก
ครับโอ้
ไปเอาไอ้นั่นมาใส่ไอ้นั่นมันหยด
เดี๋ยวนี่มา
ครับ มาค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กินอาหารทะเล ดูค่ะเพราะว่า ช่วงเอ่อสิบ เก้ายี่สิบที่มันระบาดน่ะ หยุดกินไปเลย วันนี้กินได้ก็กินใหญ่เลย อืม ค่ะพี่น้อง ใหญ่บ่ มา มันมันเหือ <laughs> มันมันออกพี่น้องว้าย คุณน่ะเจ้าเบิ่ง
มัน
โห มันมันเพลบเลยน้องใดเอานี่มาน้ำจิ้มนี่
เดี๋ยว
สุกปะน้อนี่ สุกอยู่ละมั้ง อืม อันนี้ไม่ไว้ฝั่งนี้ ลูกไส้ค่ะ หนึ่งเข่าอ่ะ อืม มันมันไหมค่ะ หลายขนาด ฟิน ฟินค่ะพี่น้อง อันแฟนเพิ่นว่า อย่าพากันกินเยอะมากมันเป็นไขมันนะคะ กับลูกไส้ โอ้ยช่วงนี้ก็ขอจักหน่อยเนาะค่ะ ไม่ได้กินโดนช่วง โควิดมันมาระบาด ช่วงวันที่ยี่สิบ สิบเก้าหรือยี่สิบ ธันวาเนาะ ก็เลยบ่ได้กินมาเลย ยาวเลย นี่ก็มั่นใจแล้ว ก็มากินใหญ่เลยบัดนี้ หืม ได้ หัวมัน พี่น้อง ตวยตวยตวย ตวยตวยตวย อืม ฟินค่ะพี่น้อง
นี่น้ำจิ้มอะไรอะซีฟู้ดเหรอ
ครับพี่พูด เหนื่อยไหม
อืม
กินข้าวน้ำ
อืม อืมอืม
ฟินไหม
กิน
เอาผักห่อปะ
เนาะ ไม่ของผัก
อุ้ย มาค่ะพี่น้อง อืม ฟินดีๆ กินแซ่บทุกมื้อแซ่บกับว่าไขมัน บ่ได้หรอกช่วงนี้มัน อยากไขมันกับไขมันเถอะ ลองได้ไหมลูก โอ้ยมันตุบๆนะเนาะ ฟินครับ มันมัน อืม อืม ขอโทษค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะขึ้นบ้านๆของเรา
อืมมันจะแกะหน่อยเนี่ยแกะเอาเนี่ย
อ่าลูก
อืมมันกินหัว
อ่ะ มันมันค่ะ
เอาอืม
อันนี้มันหัวมันเดี๋ยวนี้อ่ะ อืม มันมัน ฟินคักพี่น้อง
โอ้โห
กินแบบบ้านๆเด้อค่ะมาส่วนกินข้าว กินเดี๋ยวนั่งได้
สุดยอดของความสุดยอด
เจ็ดตัว
สุดยอดของความสุดยอด
ต้มเป็ด มาพี่น้องแซ่บ อมต้องหานิ้วก็จะว่ากันเด้อค่ะ บ้านๆอีหลี กระต่าย ช่องมันจะได้ภาคกินฮ่าๆเนาะค่ะ บ้านบ้านแซ่บแบบบ้านเฮานี่แหละ
อืม
เอาผักมาลูก
ไม่เอา
อืม จิ้มซีฟู้ด สุดยอด
อืมอืม
เป็ดพะโล้ก็แซ่บจ้ะเนี่ย เป็ดพะโล้อร่อยลูกนะ
หาย หายไปเลย
หายหมดเลยนะ กินของมักมันก็สิฟินๆเนาะค่ะ อืม อืม มากล้องดูหน่อย <laughs> ว้าว ข้าวเลย กินแต่กุ้งข้าวไม่กินหรอก ตัวนี้แล้วค่ะ พี่ลองมัน มันมันอีหลีเด้ เพราะว่ามันใหญ่โพดเนาะ นะคะตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเมียเนาะตัวนี้
อืม
ตัวเมียป่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยก้างมา
แกแกน่ะ
มาเดี๋ยวมามาแกะ ว้าว ว้าว อันนี้ไม่มีติดเลยลูกนิดหน่อย มันร่อนดี มันมัน มันมันอะฟินมาก ว้ายพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ มันนี่หลี กุ้งแม่น้ำ
เยอะเดี๋ยวมึน
กินเยอะก็เมา จะได้บอก กินทุกวันเลย เรื่องเรื่อง พ่อบอกว่า มันไขมันเยอะยิ่งกินกัน พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่เราก็เลย
แอบกินแอบกิน
<laughs> จ้ะ อีกแล้ว อืมฟินเลย
อืม
สไตล์บ้านๆเลยค่ะพี่น้อง เอาถือซ่ากันเด้อยังบ่รู้ก็เลย แบบ
อุ้ยอุ้ยมืออ่อน
เอาหนูแกะนั้นยัง
หนูหนูกินแบบนี้ก่อน
อืม แกะนั้นด้วย แกะเปลือกแข็งออก ว้าวอย่างเงี้ย ติงมัน อืม มันฟินนี่ดี เอาอะไรมาแลกกับอายอมเลยเนาะ แบบนี้แหละค่ะอยู่กับลูกชายสองคน สามีเพิ่นบ่ทันได้กลับ เพิ่นบ่ทันได้กลับฟ้าวกินเดี๋ยวเพิ่นสิ นี่มาเอากินกันอีกแล้ว ไขมันพอกแต่บอกว่าของทะเล ของทะเลมัน ไขมันเยอะ ว้าว อ่ะที่กินกับข้าว อืม ว้าว อันนี้มันนะ แต่มันมันฟินจริงๆนะน้องใด
อืม
บ่มักใส่เจจูกินข้าว อืม หอมจัง
อืม
เป็นยังพี่น้อง อืม ข้าวประจานเลยค่ะพี่น้อง กินเข้าไปได้สามโตสามสี่โต
ไปดูต่ออีกหมดเลยรอเลย พ่อให้พ่อกินด้วย
อืม สามโต มันมันกินหลายมันก็เมาเด้อค่ะเนาะ บ่กินซุมื้อหลายก็บ่ไหว อ้าว อืมเอาผักนะลูก
อืมอืม
โอ้ย อืม มื้อนี้ก็ มาชวนกินข้าวพอส่ำนี้เด้อค่ะแม่อิ่มแล้ว กินบ่ค่อยเก่งค่ะแต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปกิน ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะก็ฝากช่องแม่เจไดพากินฮ่าๆแหน่เด้อค่ะมื้อนี้มาชวนพี่น้องกินข้าว ก็มื้อนี้ก็ขอตัว สวัสดีลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อันนี้สิลูก
มันไม่จัดอ่ะ